สวัสดีพี่น้องปองไปทุกหมองทุกบอลทุกคนทุกท่านที่เข้ามารับชมทางช่อง Sawai ฟรีสไตล์ อาสามันนี้จะพาไปชมเที่ยวชมบรรยากาศถึงตลาดจุดผ่อนปรนช่องอานม้า ตลาดชายแดนไทยกัมพูชาอำเภอดำเนินเด้อพี่น้องไปเบิ่งกันเลย
มีรอยเขมรฟัง คือว่างๆเปล่าๆวันนึง
เนาะ
ผู้เทียมรถเต็มเลยแถวนั้น
อืม
ร้านขายไทยก็บ่ค่อยมี ขายอยู่แต่ว่า
เผาก็มีเนี่ยพอได้อยู่เรียน
เนี่ยรถก็ว่างนะ
พร้าวบักพร้าว
จะเขมรลงมาเนี่ย ม่วง กินได้ก็พอกินอยู่กินบ่ได้เด้
นี่แต่เขมร
เขมรนั่นน่ะเขากำลังปล่อยลงมาวันนี้
อ่า
วันหาวัวมันมาออกจากห้าง โฟร์โปรคาเมลคเวอร์ คือปล่อยสาจากคู่มือนี่สี่โมงนะ
หนาว
ปกติสี่โมงเขาไอ้นี่กลับมาเลย
โอ้มีแต่หลั่งไหลมา
เมียนจะทางเขาเจ้าลงมาด้วยน่ะ
ขึ้น ขึ้นบ่หลายมีแต่หลั่งลง
อืม
ม่วงก็ออกหลายแล้วเว้ย
มะม่วงพ่อซื้อถุงละหกสิบบาท มาเจอ
เขามาขายเขามาซื้อ
มาส่งของแล้ว มื้อนี้บ่ทันคึกคักปานใดมีแต่ม่วง
อืม
ทางเขมรก็บ่ทันมาแม่
มาแล้ว
มาแล้วบ่หลายปานใดบ่คือผู้เดียว เบิ่งรถจอดครับเป็น
นะมันห่าง
ว่างๆอยู่
มันห่างเว้ย
เป็นบ่คึกบ่คักมื้อนี้หนาวบ่
บ่คักบ่แขกที่มีด้วย
เป็นบ่คึกบ่คักปานใด
โอ้แล้วสมองม่วงนี่มันหาจอดของนี่นี่
เอาแต่ยาสูบบ่เว้ากระเทียมอยากกิน
ว่าที่บ้านน้ำเมื่ออยู่กระเทียม
กระเทียมมะม่วง มะม่วงเยอะแยะ ถุงละร้อยถุงละร้อย
โอ้ยมีว่าเงินนั่นนี่ก็เอาก็เอา
มะม่วงเยอะแยะเลย ของแซ่บของนัวก็คือยาสูบบุหรี่ รองลงมาคือหัวกระเทียม หัวหอม เห็ดกระด้างเห็ดกระด้าง หัวเผือก จักจั่น เห็ดกระด้าง กูดังกูดัง โพดโพเห็ดกระด้าง จอมกระสาน เพื่อนยังไม่ยังยังเนี่ยพระวิหาร จอมกระสานพระวิหาร จอมตัน แปลนดีไปบ้านเนี่ย แปลนเอิดเติดเลย
ห้าสี่หาเล่นมาได้หนึ่ง ลุมระเบิดก็ได้
ปากท่อ หูมันเป็นไปยักเนาะ ฮะ เป็นหูมีหลอดตุนวะ
งูน้ำมัน
ลุบไปซะแล้วเนาะ เหยียบ เหยียบลุกไปรู้ลงไปฟัง ก็ยังปากท่อนี่ว่าบางเนี่ย อันนี้ ต้องจอมกระสาน จอมสารจอมสาร
บ้านคนหลายบ่ต้อง
อำเภออำเภอเจ้าเด้นะ อำเภอจอมกระสาน จังหวัดพระวิหาร
ยังต่อกัน
ฮะ
ต่อกันไม่ต้องยังไง เขาวิหารด้วย
มาแล้ว พระวิหารอยู่บนตัวกันตลาดบนตัว เป็นจังหวัดพระวิหาร
รอบ สูงขนาดเลย พูดเฮ้ยไทยได้มาละ เรื่องฝีมือ
ไม่นี่เงียบๆไป ร้านอาหารก็เงียบๆบ่ฟักปกๆเปียกๆเลย
ตะกี้ ผู้รู้นี่ เขามีเขาว่าลุก
เดี๋ยวสัมโพนนะพันนะ จะพูดใหญ่ๆดิ กำลังขึ้นมาขั้นหนึ่ง หนาวอยู่ หน้าผา
ที่เปิดต้องการว่าไหนว่าอย่างนั้น
ไหน คาสิโนนี่บ่ มันก็เปิดมาตรวจไหนได้ โคตรบ้านเฮามาเล่นมาอยู่ตัว แต่ควรเครื่องปิดกำลัง บางยศเขาเปิดแต่ด่วนแล้ว ด้านด้านหลังได้นี่ ทั้งหน้าทั้งในไม่ธรรมดาเลย นี่เป็นทั้งนอกนี่แต่ทั้งในนี่มันห่างเส้นทันมาได้ ทั้งนี้ด้านหลังนี่ น้ำเห็นในด้านหลังทางนาหนูลาคือหยังนี่ เมืองจอมสันจอมสัน จังหวัดพระวิหารพระวิเหีย มักเผากำลังขึ้นมา มองลงไปบักเผาขึ้นมา กวดน้ำ ตอนขึ้นนั้นดันขึ้นละขึ้น ดันขึ้นหม้อเนาะ ขาลงแค่เลียนลงเลย รถเป่าคนลงง่าย
ถ้ามันต้องแรงใช่ ตลาด
เรียกเปลี่ยนสินค้ากันนะ เห็ดกระด้างเต็มอัญะเลย คุณน่ะขบวนรถเห็ดโคตรเห็ดกระด้าง เห็ดกระด้างแห้งซุป